สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมา ทำการบ้านหน้า 120 และ 121 การเขียนแผนภูมิรูปภาพค่ะ หนูทำมาถึงนี่แล้วนะคะ หน้า นี้ หน้า 120 ทำอย่างนี้ค่ะ และหน้า 121 หนูยังทำไม่เสร็จนะคะ คุณครูให้ระบายสีค่ะ
อันนี้ให้ทำเกี่ยวกับอะไรคะ ลองอ่านดูสิคะ
อันนี้ให้ทำเกี่ยวกับ
อ่านหัวข้อตรงนี้นะครับ
จะ ระบายสีวงกลมแสดงจำนวนเงินของแต่ละคนสองหน้านี้ทำคู่กันนะคะ ถ้าเกิดอันนี้เป็น 80 บาท เราก็ใส่เลข 8 มาตรงนี้ค่ะ เพราะว่าตรงนี้มี 10 ช่อง ถ้าจะเป็น 80
วงกลมหนึ่งวงกลมแทนด้วยเหรียญกี่เหรียญคะ
วงกลม 1 วงกลมแทนด้วยเหรียญ
แทนด้วยเงิน10 บาท
แทนด้วยเงิน 10 บาทค่ะ หนูก็จะวงไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบ 8
เพราะว่าทำไมถึง8วงคะ เพราะว่าเขาได้เงินเท่าไหร่คะ
เพราะว่าเขาได้เงิน 80 บาท ช่องนี้มี10ช่อง 10 วงกลมนะคะ มันไม่ถึง 80 ค่ะ ก็เลยต้อง 8 วง
มันไม่ถึง80อย่างไร8วงกลมก็ได้ค่ะ80
4 5 6 7 8 เรียบร้อยนะคะ อันนี้ ต้นกล้าค่ะ มาดูตรงนี้นะ เงิน 40 บาท ก็เขียนสี เขียนนะคะ เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะ ถ้าใครมีนะคะ มีแบบ อันนั้นนะ มีสมุดอันนี้ คุณครูอาจจะกำหนดสี หรือบางโรงเรียนอาจจะไม่กำหนดสีนะคะ ต่อไปค่ะ แก้วตา แก้วตาอยู่ไหน นี่นะคะ แก้วตาเงิน 20 บาท 2 เหรียญค่ะ 2 วงกลม ส่วนออมสินนะคะ 6 ช่องนะคะ 6 วงกลม ประมาณนี้นะคะ หนูก็ทำมาเยอะแล้ว ขุนเงิน 80 บาท เราก็ต้องเอามาให้ตรงอันนี้ค่ะ
เพราะว่าใบบัวมี